ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทีนี้เพจกัมพูชาเนี่ยมันก็แฮ็กของเราไปนะแล้วมันก็ไปโฆษณาชวนเชื่อไปปั่นหัวประชาชนชาวกัมพูชามันก็บอกว่าดูสิเห็นไหมทหารไทยมันมีการเคลื่อนกำลังมาแล้วนะ ส่งรถถังรถยานเกราะเข้ามาประชิดชายแดนเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันพร้อมที่จะรบกับเราแล้วเพราะฉะนั้นฝั่งเราเนี่ยก็ควรจะต้องมีการเตรียมกำลังไปเหมือนกัน
เอาแล้วทัพภาคที่สองส่งซิกขนอาวุธหนักลุยเขมรเสริมความถึกทหารไทยติดเขี้ยวเล็บสับศอกมวยไทยเขมรรู้ถึงกับดิ้นหนักล่าสุดค่ะยูทูบเบอร์สายทหารได้มีการออกมาระบุข้อมูลค่ะเกี่ยวกับกรณีนักรบชุดดำพรึบพื้นที่ตามเมืองทมพร้อมกับมีการกล่าวถึงประเด็นกองทัพภาคที่สองส่งซิกขนอาวุธหนักลุยเขมรบางช่วงค่ะบอกว่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาได้มีการเปิดภาพนักรบชุดดำหรือว่าทหารพราน ยี่สิบหก ค่ายปักธงชัยหนึ่งในกองกำลังสุรานารีที่ปราสาทตาเมืองทมซึ่งเขมรบอกว่านักรบชุดดำนั้นไม่ค่อยจะพูดจาดีด้วยพูดจาผงผางเด็ดขาดกว่าซึ่งก็เป็นการเปรียบเทียบว่าไม่เหมือนกับทหารชุดลายพรางที่ประจำการที่ปราสาทตาเมืองทมซึ่งก็สอดคล้องค่ะกับที่ก่อนหน้านี้อดีตทหารพรานกรกฎเกตแก้วอดีตนักรบเดนตายหลายสมรภูมิกองร้อยทหารพรานจู่โจม เก้าหนึ่งหนึ่ง ชค ห้าหนึ่งสาม ค่ายปักธงชัยได้เคยมีการออกมาระบุไว้ว่าได้มีการส่งนักรบชุดดำหรือว่าทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก ค่ายปักธงชัยจากตำบลภูหลวงอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาที่เคยรบกับทหารเขมรเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ปราสาทตาควายและที่ปราสาทตาเมืองทมได้ถูกส่งเข้าไปรักษาการตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องต่างๆเช่นช่องคณาประจำการโดยกองร้อยทหารพรานที่ สองหกศูนย์เจ็ด ช่องตะเกาประจำการโดยกองร้อยทหารพรานที่ สองหกศูนย์สาม และที่ช่องปลดต่างหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบหก จากค่ายปักธงชัยก็ได้มีการเข้าไปดูแลพื้นที่เพื่อรักษาอธิปไตยด้วยโดย ไอ โอ เขมรค่ะก็ได้มีการแคปภาพของกลุ่มนักรบชุดดำของไทย นำไปปั่นหัวชาวเขมรว่าดูซิทหารไทยส่งกองกำลังเข้ามามากมายแต่ปากบอกว่าให้ถอยไม่เพียงเท่านั้นค่ะทางด้านของยูทูบเบอร์สายทหารยังได้มีการออกมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของกองทัพภาคที่สองที่ได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายเพื่อทำการรบซึ่งก็เป็นการสื่อว่าเขาพร้อมที่จะทำการรบพร้อมที่จะย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์หนักไปสู่พื้นที่สนามรบอย่างรวดเร็วโดยทางด้านของเพจกองทัพภาคที่สองได้มีการโพสต์ระบุชัดเจนว่าเพื่อการรบที่คล่องตัวยุทโธปกรณ์ต้องไปถึงที่หมายให้เร็วที่สุดโดยกองพันทหารขนส่งที่ ยี่สิบสองกองบัญชาการช่วยรบที่สองพร้อมกับมีการเปิดเผยให้เห็นภาพค่ะการเคลื่อนย้ายอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพซึ่งก็ล้วนแต่เป็นอาวุธหนักไม่ว่าจะเป็นรถถังปืนใหญ่และในคลิปค่ะก็ยังมีการบรรยายว่าในสนามรบการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์คือหัวใจของชัยชนะกองพันทหารขนส่งที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่สองขอนำเสนอภารกิจเพิ่มความสามารถของพลขับโดยมีเป้าหมายเพื่อฝึกสมรรถนะการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่โดยเฉพาะรถยานเกราะสายพานโดยฝึกจากพื้นฐานขึ้นสู่ระดับยุทธวิธีเพื่อรองรับการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ระดับหนึ่งกองร้อยได้อย่างมีประสิทธิผลเพื่อไม่ต้องพึ่งพาหน่วยงานสนับสนุนจากภายนอกเพื่อเพิ่มความคล่องตัวและตอบสนองต่อสถานการณ์ได้ทันท่วงทีนี่ไม่ใช่แค่เพียงสร้างความเชี่ยวชาญในกำลังพลเฉพาะแต่ยังสร้างความพร้อมรบที่ยืนหยัดได้ด้วยตนเองให้พร้อมทำภารกิจเพื่อชาติเพื่อชัยชนะรวดเร็วปลอดภัยโปร่งใสทันเวลาพร้อมกับมีการทิ้งท้ายกองพันทหารขนส่งที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่สองเป็นหน่วยขนส่งระดับกองพันชั้นนำของกองทัพบกพร้อมสนับสนุนขนส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพและพร้อมช่วยเหลือเคลื่อนย้ายยามมีภัยมาพวกเราขอสัญญาว่าจะปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มขีดความสามารถด้านยูทูบเบอร์ค่ะก็มีการวิเคราะห์อีกว่าไม่ได้มีแค่เพียงเรื่องของการเตรียมเคลื่อนย้ายให้พร้อมรบเท่านั้นแต่ยังมีผู้บังคับบัญชาของกองทัพภาคที่สองเข้าไปตรวจสอบความพร้อมของอาวุธหนักให้อยู่ในสภาพพร้อมรบอีกด้วยก็คือว่ามีหนึ่งร้อยคันก็ต้องพร้อมรบหนึ่งร้อยคันโดยเรื่องนี้ค่ะก็ทำให้เพจกัมพูชามีการเอาเรื่องนี้ไปปั่นอีกเช่นเคยโดยมีการบอกว่าอาวุธหนักของไทยมาประชิดชายแดนแล้วทั้งที่ในความเป็นจริงเขมรต่างหากที่มีการเตรียมเอาอาวุธหนักมาประชิดชายแดนไทยก่อนและก็มีหลักฐานออกมาอย่างชัดเจนโดยเขมรพยายามที่จะบิดเบือนว่าฝ่ายไทยมีการไปรุกเขมรก่อนยูทูบเบอร์สายทหารบอกว่าสถานการณ์ปัจจุบันถ้าดูจากภายนอกที่ทหารระดับสูงออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทุกอย่างสามารถแก้ไขปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยนั่นคือฉากหน้า ที่ไม่ต้องการให้ประชาชนตกใจใช้ชีวิตประจำวันต่อไปแต่ว่าเบื้องหลังมันไม่ได้นิ่งแบบนั้นเขมรจ้องที่จะกัดเราซึ่งเขมรมีการติดตั้งปืนใหญ่มันก็หันปากกระบอกปืนมาทางประเทศไทยถามว่าถ้าสถานการณ์ปกติทำไมเขมรถึงมีการหันปืนมาทางฝั่งประเทศไทยนอกจากนี้ค่ะเรายังพบความเคลื่อนไหวของกองทัพภาคที่สองแบบถี่ยิบที่ช่วงนี้ค่ะก็มีการเตรียมความพร้อมส่งสัญญาณที่น่าสนใจเช่นเมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพภาคที่สองกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง เฉพาะกิจทหารพราน ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการฝึกยูนิสกูให้กับกำลังพลเกี่ยวกับการใช้กล้องตรวจการและการใช้อากาศยานไร้คนขับเพื่อให้กำลังพลมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอุปกรณ์และเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติการภารกิจตามแนวชายแดนมากขึ้นซึ่งก็ดำเนินการขึ้นค่ะณกองบังคับการยุทธวิธีกองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์สอง ที่บ้านปางห้วยตำบลหนองผืออำเภอท่าลี่จังหวัดเลยและก็ยังมีการเตรียมความพร้อมรบค่ะให้กับทหารใหม่ได้จับอาวุธใช้งานจริงๆกันแล้วด้วยว่าทหารใหม่เตรียมใช้อาวุธเข้มข้นขึ้นฝึกการใช้อาวุธประจำกายน้องทหารใหม่ หนึ่งทับหกแปด หน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่แปดดำเนินการฝึกการใช้อาวุธประจำกายปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก เอ สี่ ให้กับน้องทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อฝึกให้เกิดความรู้พื้นฐานความชำนาญในการจับถือการใช้อาวุธประจำกายการใช้ดาบปลายปืนและปฏิบัติให้ถูกต้องตามแบบฝึกให้เป็นไปตามแบบธรรมเนียมของทหารซึ่งน้องๆทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกอย่างดีโดยการควบคุมการฝึกและกำกับดูแลจากครูฝึกทหารใหม่อย่างใกล้ชิดตามนโยบายของกองทัพบกให้คำนึงถึงความปลอดภัยของทหารใหม่เป็นอันดับแรกนอกจากนี้กองทัพภาคที่สองค่ะยังมีการเสริมศักยภาพด้านร่างกายให้ทหารไทยลุยได้ถึกทุกสถานการณ์อีกด้วยโดยการฝึกเพื่อให้พร้อมซ้อมเพื่อให้ชำนาญเดินทางไกลประจำสัปดาห์กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสามนำกำลังพลเดินทางไกลประจำสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเสริมสร้างความพร้อมรบของหน่วยพัฒนาขีดความสามารถในการเคลื่อนที่ด้วยเท้าคุ้นเคยกับการเคลื่อนย้ายทางยุทธวิธีภายในพื้นที่ค่ายวีรวัฒน์โยธินถนนนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นอกจากนี้กองทัพภาคที่สองค่ะยังมีการติดเขี้ยวเล็บในการต่อสู้ให้กับทหารไทยเพิ่มเติมอีกด้วยให้พร้อมสู้ทุกสถานการณ์และสามารถปกป้องตนเองได้โดยการฝึกแม่ไม้มวยไทยหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่ยี่สิบสามดำเนินการฝึกศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับทหารใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับหกแปด เพื่อออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวของไทยณหน่วยฝึกทหารใหม่รอยี่สิบสามพันสามค่ายวีรวัฒน์โยธินอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เรียกว่าตอนนี้ค่ะไม่ว่าใครจะเปิดก่อนกันแต่รับรองว่า ทหารไทยพร้อมที่จะรบเพื่อปกป้องชาติอย่างแน่นอน ซึ่งคนไทยก็อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจให้กับทหารไทยในการปกป้องอธิปไตยชาติกันเยอะๆค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ